แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดต กรมบัญชีกลางโอนเงินประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะมาดูรายละเอียดกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง กรมบัญชีกลาง จ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ และเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันอังคารที่ สิบ พฤษภาคมนะคะ ซึ่งก็คือวันนี้ โดยการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของผู้มีสิทธิ์หรือผู้รับมอบอำนาจ หรือผู้ดูแลคนพิการและผู้ปกครองเด็กแรกเกิดนะคะไปเริ่มกันที่เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในอัตราแบบขั้นบันไดนะคะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี อัตรา หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี อัตรา เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี อ่า อัตราอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อเดือน อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป อัตรา หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ และมีการอัปเดตก็จะได้รับเงินเพิ่มใหม่ในวันนี้เหมือนกันนะคะ สิบ กุมภาพันธ์ นั่นก็คือ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจะได้รับเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีได้รับเพิ่ม สองร้อย บาท และ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับเพิ่ม สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไปต่อที่เบี้ยความพิการเดือนละ แปดร้อย และ หนึ่งร้อย บาท ดังนี้ อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเดือนละ หนึ่งพัน บาทอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเดือนละ แปดร้อย บาท ไปต่อที่รายการที่สาม เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดเดือนละ หกร้อย บาทต่อเดือน จนอายุครบ หก ปีบริบูรณ์นะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่กรมบัญชีกลาง Call Center ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ติดต่อแอดจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ กรมบัญชีกลางโอนเงินประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะคะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เบี้ยความพิการ เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด